เออ ด่าแหลกแหละไม่รู้แล้ววันนี้น้ำพริกยังตำแหลกเลยทำไมคนด่าแหลกไม่ได้ล่ะ น้ำพริกเรายังตำแหลกเลยเนี่ยตำแหลกทุกวัน ไม่ต้องกลัวตำอย่างดีสากพังไปห้าหกอันแล้ว ตำจนสากหักไปห้าหกอันแล้วเนี่ยกว่าจะได้น้ำพริกมาแต่ละแต่ละกระปุกเนี่ย ตำจนสากหักแล้วหักอีก <laughs> เออ กดไปนี่หรือถ้ามีเงินหน่อยพวกรวยอะเยอะในเนี่ยฉันรู้พวกเศรษฐีพวกข้าบดีเนี่ย นี่ซื้อแบบทั้งทีซื้อแบบคนรวยซื้อแบบนี้ นี่อ่ะซื้อแบบคนรวย ซื้อแบบคนรวยสี่ร้อยสิบเก้าบาท นี่ไป สากพังคกพังไปหมดแล้วเนี่ยนี่นี่อ่ะคนรวยนี่ซื้อแบบคนรวย ซื้อแบบลูกคุณหนู สี่ร้อยสิบเก้าบาทเนี่ยซื้อเข้าไป เปิดมาจะสั่งหรือจะถอยสั่งเถอะค่ะสั่งก็ส่งส่งก็ได้กิน เออ น่ากลัว น่ากลัวอะไรคะ ไม่ต้องน่ากลัวมันเป็น character มันคือ character การขายของ จะมาเจียมเจียมใครจะซื้อ พอเจียมเจียมมันก็ไม่ซื้อกันอีก คุณแพรรี่ใช้หลักอะไรจึงหัวไวทันคนไม่ใช่หลักอะไรเลยค่ะ ก็ดูแต่ละคนดิเข้ามา มันมาคอมเมนต์ว่าเราแต่ละคนวันนี้ดิฉันสอนไปคนหนึ่งนะหนึ่งกลุ่มเลยสอนเลยนั่งสอนนั่งเทศมัน บอกว่ามึงอะไปหางานทำเลยสภาพแบบมึงเนี่ยตกงานมากี่เดือนแล้ว มึงอย่าเกาะพ่อแม่กินอย่างเดียว ไปทำงานโตแล้วเดี๋ยวพ่อแม่มึงไม่อยู่มึงจะลำบากดิฉันก็สอนมันอย่างนี้เลยแล้วมันก็ฟังด้วยนะมันอยู่ในไลน์แล้วมันก็ฟังด้วยนะ เชื่อไหมมันฟังนะเออมันดิฉันนึกว่ามันจะออกมันไม่ฟังมันฟังสุดท้ายมันบอกว่าขอบคุณครับมันบอก ด่ามันจนมันขอบคุณน่ะ เออ บอกว่าพ่อมึงเนี่ย ไม่ทำงานหาไปหาการหาการทำอย่าสำมะเลเทเมา พ่อแม่ตายแล้วจะลำบากมันมีใครจริงๆนะหลายๆคนนะ อายุยี่สิบสามสิบและยี่สิบกว่าสามสิบแล้วมันไม่ทำงานทำงานเพราะมันคิดว่าพ่อแม่ยังอยู่มันสบาย เดือดร้อนมันเกาะพ่อแม่กินได้แต่ถ้าวันหนึ่งไอเด็กพวกนี้นะพ่อแม่มันไม่อยู่มันลำบาก ถ้าไม่สร้างเนื้อสร้างตัวนะ ถ้าไม่สร้างเนื้อสร้างตัวนะแล้วเราแก่ลงทุกวันทุกวันเราไม่มีงานทำเราไม่มีเงินเก็บไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเราจะเป็นคนอนาถา อยากเป็นคนอนาถาเหรอคะ ต้องทำงานไอ้รวยไม่รวยอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเรามีการมีงานทำมีหลักมีฐานเราจะอยู่รอด ไม่ต้องมาถามมั่นตอนไหน ไม่ต้องมาถามค่ะแต่มั่นแน่นอนจะมั่นแล้ว เราต้องแบบไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องสั่งมาชิมไม่ต้องเดี๋ยวค่ะพี่สั่งเลย พี่สั่งเลยไม่ต้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจะไม่ได้สั่งไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันจะไม่ได้สั่ง เดี๋ยวส่วนใหญ่มันจะไม่ได้สั่งเออ น้ำพริกตาแดงกินแล้วต้องซื้อยาแก้ตาแดงไหมมันไม่ใช่ตาแดงแบบนั้นนะพริกตาแดงคือมันสีแดง เออสั่งยังไงกดตะกร้าค่ะ กดตะกร้าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงปักหมุดให้แล้วอันนี้ถ้าแบบเป็นเซตแบบนี้ถ้าแบบเป็นน้ำพริกตาแดงเฉยๆเป็นแบบนี้ <coughs> นี่บาย กดตะกร้ากดตะกร้าอย่าไปคิดเยอะของโอ้ยซื้อของกินคิดแล้วคิดอีก ซื้อของกินนี่คิดนานนานคิดแล้วคิดอีกกลัวจะไม่ได้กำไรกลัวจะขาดทุนกลัวนู่นกลัวนี่ คิดนาน ไม่ต้องคิดนาน รักแม่ค่ะขอบคุณค่ะ <coughs> ขอบคุณค่ะ ส่งมาขายเพชรบูรณ์บ้างพี่ก็กดตะกร้าสั่งพี่ก็ได้กินแล้วไปต้องมันไม่ต้องส่ง <coughs> สั่งปุ๊บก็ส่งทั่วประเทศ มาขายงานอุ้มพระดำน้ำอ๋อที่เพชรบูรณ์เหรอคะอุ้มพระดำน้ำอยู่เพชรบูรณ์เหรอ เหรอฮะ อืม วันนี้สวยจังขอบคุณค่ะ นานๆจะสวยทีนะนานๆสวยทีไม่ได้สวยแบบนี้ทุกวันนะจ๊ะ ไม่ได้สวยอย่างนี้ทุกวันนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๊ะเผ็ดมากไหมรสชาติกำลังกินค่ะกำลังทานจ้ารสชาติกำลังกินเลยจ้า อืม วันนี้วีนผิดปกติ <coughs> เมื่อกี้ของขึ้นแล้วมันไม่ลงมันไม่ยอมลง มีใครไม่รู้มาคอมเมนต์อะไรไม่รู้เมื่อกี้อืม เม้นมาด่ากลับค่ะช่องนี้ไม่ใช่มาเจียมเจียมหรอก ก่อนบล็อกขอด่าก่อน พี่กำลังคิดแล้วจะกินน้ำพริกตาแดงกับปลาดุกไข่เป็ดต้มอุ้ยลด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  พี่คิดเมนูแล้วจะกินน้ำพริกตาแดงกับปลาดุกไข่เป็ดต้มตำลึงผัดน้ำมันข้าวสวยร้อนๆอุ้ยเลิศ นี่สามร้อยบาทสั่งเลยจ้าพี่คิดเมนูได้ดีมากไข่เป็ดต้มแล้วต้มให้มันเป็นยางมะตูมนะ ต้มแล้วอย่าให้มันสุกมากนะไข่เป็ดอ่ะไม่งั้นมันจะไม่อร่อย ต้มให้มันพอดีพอดีนะไข่ยางมะตูมมาเออ นี่เห็นไหมเยอะมาก ใหญ่ สั่งแล้วค่ะเมื่อวานขอบคุณค่ะกดตะกร้าและชำระเงินนะจ๊ะ <coughs> กดตะกร้าและชำระเงิน สามโลร้อยได้ไหม ไปบอกให้แม่ทำให้กินนะจ๊ะไป อันนี้พูดเพราะแล้วนะขอโทษนะคะถ้าพูดแบบตรงกว่านี้ให้แม่มึงทำให้แดกค่ะ อืมสามโลร้อยไป ไปบอกแม่มึงเลยว่าอยากกินน้ำพริกตาแดงทำให้กินหน่อย เนี่ยผมมีเงินอยู่ร้อยหนึ่งแม่ทำให้กินหน่อย